เงื่อนไขการเดินทางเข้าภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์อย่างเป็นทางการ อันนี้คือมาจากเว็บไซต์ของการท่องเที่ยวเองเลยนะครับ เราก็เลยเรียกว่าอย่างเป็นทางการ แต่ทีนี้มันก็ยังมีเรื่องของว่าเขาจะต้องประชุมอะไรกันอีก ว่าจะฟันธงว่าตกลงจะ 14 หรือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม ฉะนั้นก็แนะนำให้คนที่รอได้ก็คือ wait and see รอสถานทูตไทยในประเทศที่เราอยู่เนี่ยเขาประกาศก็จะชัวร์ที่สุด แต่ถ้าเกิดใครที่พร้อมทดลอง ไม่ได้บอกว่าพร้อมเสี่ยง พร้อมทดลองจะเข้ามาก็อันนี้คือขั้นตอนทางการแล้วแน่ๆ ถ้าเราทำเป็นอยู่แล้วก็สามารถทำไปเลยได้ในทันที ถ้าเราพร้อมทดลอง เดี๋ยวลิงก์ตรงนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ซึ่งตอนนี้มีโรงแรม SHA Plus เปิดให้จองบ้างแล้วนะ ในเว็บไซต์ที่โอเคเป็นการเป็นงาน อย่างเช่น booking.com นี้นะครับ เราก็ค้นคำว่าป่าตองบีชนี่ใช่ไหม แล้วก็วันที่เนี่ยก็จะต้องเป็น 15 วันนะ ก็คือ 15 วัน 14 คืนนะ อย่างตัวอย่างนี้คือวันที่ 1 กรกฎาคมถึง 15 กรกฎาคมอย่างเงี้ย แล้วก็จำนวนคนนะ แล้วก็ไม่ใช่ทุกโรงแรมที่จองได้นะ ก็คือจะต้องขึ้นคำว่าเนี่ยวงเล็บ SHA Plus บวก SHA Plus บวกเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็จะเป็นคำอื่นไง แต่ตอนนี้ถ้ามีคำเนี่ยคือชัวร์แน่ แล้วก็ไม่ใช่ทุกที่ อย่างแค่วงกลมอย่างนี้อย่างเดียวจะไม่ได้นะ จะต้องเป็น ถ้ามีในรูปเนี่ย คือต้องมีหลังชื่อด้วยจะชัวร์ แล้วก็ในรูปเนี่ยเป็นวงกลมมีคำว่าชา แล้วก็มียื่นคำว่า plus สีน้ำเงินเนี่ย อันนี้คือใช่แน่ ถ้าวงกลมเฉยๆยังไม่ใช่นะ ไม่น่าจะได้ ก็คือมันเป็นไปตามเงื่อนไขที่เดี๋ยวจะบอกต่อไปเนี่ย ก็คือพวกนี้ยังไม่มีใช่ไหมเนี่ยชา plus แล้วก็มีรูปภาพอย่างเงี้ย คือชัวร์แน่ๆ ได้แน่ๆ ครับ แต่อย่าลืมนะว่าต้อง 14 คืนนะ 15 วัน 14 คืนนะ อันเนี้ยกลมกลมเฉยๆยังไม่ได้ เนี่ยสัญลักษณ์เนี่ยมีคำว่า plus ด้วยนะ เสร็จแล้วก็มีวงเล็บชา plus ต่อท้ายเนี่ยได้แน่ ทีนี้เขาก็ไม่ได้บังคับนะว่าจะต้อง 15 วัน 14 คืน ถ้าใครจะกลับก่อน <laughs> มีไหม อย่างมาเที่ยวแต่ภูเก็ตอย่างเดียววงเล็บไม่ออกไปเกาะข้างๆ แล้วก็อยู่ไม่ถึง 14 คืนเนี่ยนะ ก็กลับก่อนได้ คือไปต่อที่อื่นไม่ได้นะ ถ้าอยู่ไม่ถึง 14 คืนนะ ถ้าอยู่ไม่ถึง 14 คืน จะต้องกลับก่อนไปต่อที่อื่นไม่ได้นะครับ แต่เขาไม่ได้บังคับว่าจะต้องอยู่ให้ถึง 14 อย่างอันนี้ Agoda ก็จองได้นะครับ เราก็ค้นคำว่าภูเก็ต เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ 15 วัน 14 คืน แล้วก็ตรงนี้ก็ขึ้นมานี่ก็เหมือน Booking เมื่อกี้เลย แต่ว่าในส่วนตัวคิดว่าถ้าจอง Booking ได้เนี่ย Booking จะดีกว่า เพราะว่า Booking เนี่ย cancel ได้ชัวร์ๆคือต้องดูว่ามีคำว่า free cancellation ด้วยนะครับ Booking เนี่ย cancel ได้ชัวร์ๆโดยที่ไม่ได้มีเงื่อนไขใดๆ Agoda ก็ได้แต่ว่า Booking มันเคลียร์กว่าไง ครับ ก็คือการจองพวกนี้ก็จะเหมือนกันกับ Booking นะครับ มีวงเล็บต่อท้ายว่า SHA Plus แล้วก็ถ้าในรูปมันมีโลโก้นั้นอะวงกลมเสร็จแล้วก็มียื่นออกมาเป็น plus บวกสีน้ำเงินเนี่ยก็คือได้ ครับแล้วก็กลับมาหน้าของเว็บไซต์การท่องเที่ยวนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนเงื่อนไขที่เป็นทางการแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้เคยพูดแต่ว่าไม่เป็นทางการเพราะว่าเอามาจากบริษัททัวร์แห่งหนึ่งแต่อันนี้ของการท่องเที่ยวเองเลยนะครับข้างบน คือชัวร์แน่นอนเงื่อนไขก่อนเข้านะครับก็คือสำหรับนักท่องเที่ยวที่ fully vaccinate แล้วนะครับได้ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วแล้วแต่ยี่ห้อนะแล้วก็เว้นไม่น้อยกว่า14วันก่อนเดินทางเข้า ก็คือไม่นับวันเดินทางนะ before travel date เนี่ย14วันไม่นับวันเดินทางนะฉีดครบแล้วก็ต้องเว้นด้วย14แล้วก็จะต้องมาจากประเทศเนี่ยที่ยังไม่บอกสักทีฉะนั้นเราก็เลยจะต้องดูว่าสถานทูตประเทศไหนประกาศก็คือแสดงว่าประเทศนั้นเข้าข่ายไงคือเขาจะต้องมาจาก low to medium risk country ด้วยนะประเทศเสี่ยงต่ำกับเสี่ยงกลางซึ่งไม่รู้ว่าหาจากที่ไหน บอกว่าเป็นเงื่อนไขของกระทรวงสาธารณสุขแต่กระทรวงนี้ไม่ได้ประกาศรายชื่อ ถ้าเกิดว่าเด็กอายุน้อยกว่า6ขวบ ที่เดินทางพร้อมกับผู้ปกครองที่ฉีดวัคซีนครบแล้วก็ไม่ต้องทำอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นอายุ6ถึง18ปีที่เดินทางกับผู้ปกครองที่ได้ฉีดวัคซีนครบแล้วจะต้องตรวจโควิดตอนขาเข้าด้วยค่าใช้จ่ายของตนเอง ก็คือให้พ่อแม่ออกให้ <laughs> ถ้าตามข่าวอื่นคือพ่อแม่ก็ต้องตรวจด้วยเหมือนกันนะ ก็คือลงสนามบินแล้วตรวจไปครั้งแรกเลย ตอนเพิ่งลงเครื่องเลยทุกคน แล้ววัคซีนที่ฉีดก็ต้องเป็นวัคซีนที่ได้ลงทะเบียนกับทางหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข หรือ เป็นวัคซีนที่ approve โดยองค์การอนามัยโลกซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ approve โดยองค์การอนามัยโลกอยู่แล้ว แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาก็จะต้องดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันติดตามตัวซึ่งไม่ได้บอกว่าอะไร แล้วก็คนที่เข้ามาจะต้องอยู่ใน ที่พักที่มีมาตรฐาน Amazing Thailand Safe and Health Administration วงเล็บ SHA ก็คือชา Plus Certification มันยาวเหลือเกิน ก็คือตกลงชานี้ย่อมาจากคำนี้ Safety and Health Administration แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะอยู่แต่ภูเก็ตอย่างเดียว ก็ไม่ต้องอยู่ถึง14ก็ได้เราพูดไปแล้วแต่คนที่อยากจะไปที่จังหวัดอื่นก็จะต้องอยู่ในภูเก็ตอย่างน้อย14คืนหลังจากนั้นก็ถึงจะไปต่อที่อื่นได้ แล้วก็เงื่อนไขการตรวจโควิดจะต้องเป็นไปตาม guideline ของกระทรวงสาธารณสุข นะก็เอาเป็นว่าถ้าตรวจได้มาตรฐานก็น่าจะโอเคนะแล้วก็จะต้องทำตามคำขวัญของเขาหมายถึงว่าปฏิบัติตามกฎตอนที่เข้ามาถึงในภูเก็ตแล้ว DMHTTA ก็คือเว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆตรวจวัดอุณหภูมิตรวจโควิดแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันติดตามตัว อันนี้สำหรับชาวต่างชาตินะครับ ก่อนเข้าตอนเข้าแล้วก็หลังจากที่อยู่ในภูเก็ตแล้ว ก่อนเดินทางเข้า ก็ฉีดวัคซีนครบโดสแล้วก็อย่างน้อย14วันอย่างที่บอกไปแล้ว แล้วก็มีวีซ่าหมายถึงอย่างนี้วีซ่าเนี่ยก็แล้วแต่ว่ามาจากประเทศที่ได้ฟรีวีซ่าด้วยหรือเปล่าถ้าเป็นประเทศที่สามารถมาด้วยฟรีวีซ่าได้อยู่แล้วคือ56ประเทศนั้นก็ไม่ต้องขอวีซ่ามาได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าขอวีซ่าก็คือแบบวีซ่าท่องเที่ยว TR ที่อยู่ได้60วันต่อได้อีก30วันหรือว่าวีซ่า non O ที่อยู่ได้90วันแล้วก็ต่อได้อีกกี่วันก็แล้วแต่วีซ่าฉีดวัคซีนแล้วก็วีซ่า แล้วแต่ว่าฟรีวีซ่าหรือขอวีซ่ามาแล้วก็มี COE ด้วย นี่แหละจะต้องขอ COE ก่อนมาเหมือนเดิมแล้วก็ต้องมีประกัน วงเงินคุ้มครองไม่น้อยกว่า 100,000 US ดอลลาร์หรือ3ล้านไม่ใช่ราคาประกันแต่เป็นวงเงินคุ้มครองและจะต้องมีใบจองโรงแรม SHA Plus อย่างที่เรายกตัวอย่างไปตอนแรก ก็คือไม่ใช่ว่าแค่ไปจองในเว็บจองมาอย่างเดียวก็จองเสร็จแล้วก็ควรจะนะอันนี้เรายังไม่ชัวร์ก็คือส่งอีเมลไปแจ้งโรงแรมว่าขอใบ confirmation hotel confirmation เพื่อจะมาขอไอ้ COE นั่นแหละ แล้วก็จะต้องตรวจโควิดไม่น้อยกว่า72ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกเนี่ย before departure เป็นแบบ RT-PCR เท่านั้นแล้วตอนที่เข้ามาเหยียบภูเก็ตแล้วก็คือผ่านขั้นตอน ของตม.กันไป มีการ screening โควิด -19 ด้วยก็คงวัดอุณหภูมิเฉยๆแล้วก็อ๋อเนี่ยมีการตรวจ PCR test ไม่ได้ตรวจให้ฟรีหรอกสงสัยต้องออกค่าใช้จ่ายแต่ออกกันยังไงไม่รู้นะจะไปรวมอยู่ในค่าโรงแรมหรือว่าต้องจ่ายกันตอนนั้นหรือยังไงไม่รู้นะถ้าต้องจ่ายกันตอนนั้นก็คงขั้นตอนคงช้า แล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันติดตามตัวซึ่งไม่บอกว่าคืออะไร เดี๋ยวสถานทูตคงจะบอกแล้วก็เช็คอิน ที่พักของ SHA Plus เคยเห็นจากอีกข่าวหนึ่งมาว่าเดี๋ยวโรงแรมจะต้องมารับหลังจากที่ผ่านด่านควบคุมโรคแล้ว ตอนอยู่เข้าโรงแรมมาแล้วก็คือจะต้องมีการตรวจโควิด ในวันที่ 5 ตาม guideline ของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมการท่องเที่ยวคือไม่ใช่เฉพาะโรงแรมที่ต้อง SHA Plus ไอ้พวกทัวร์หรืออื่นๆการเดินทางก็ต้อง SHA Plus ถ้าคุณมีอาการใดๆพนักงานจะส่งคุณไปโรงพยาบาลมีอาการอะไรที่เป็นพิรุธของโควิด แล้วก็ผู้ประกอบการโรงแรมหรือที่พักจะต้องรายงานสถานะของแขกที่เข้าพักทุกวัน นี่แหละครับคือเขาอุตส่าห์มีแอปติดตามตัวเนาะ ต้องไม่ รายงานด้วยคือทั้ง เอาแบบทั้งออฟไลน์ออนไลน์เลยนะแล้วก็พออยู่ในภูเก็ตครบแล้ว14คืนแล้ว ก็คือจะไปที่จังหวัดอื่นในไทยก็จะต้องโชว์ใบรับรองการฉีดวัคซีนเอาก็โชว์มาแล้วจะโชว์อีกทำไม แล้วก็จะต้องโชว์ผลตรวจโควิด ก็คือเขาจะมีการตรวจอีกรอบหนึ่งซึ่งเรายังไม่รู้ว่าไปตรวจที่ไหนตรวจที่โรงแรมได้เลยหรือว่าต้องไปเองที่โรงพยาบาล แล้วเขาก็จะต้องไปปฏิบัติตามกฎของที่อื่น ซึ่งเขาก็จะคงจะต้องเช็คที่อื่นด้วยว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างไหม อย่างเช่นเข้ามาก็จะต้องมากักอีกไม่ใช่ต้องมาอยู่ต่ออีกหรือยังไง ซึ่งที่อื่นยังไม่ได้บอกมา ครับ แล้วก็รายละเอียดยิบย่อยต่างๆนะครับ ก็คือ นโยบายสำหรับเด็กนะครับ ก็คือเด็กอายุต่ำกว่า 6 ขวบ ก็คือจะต้องอยู่กับผู้ปกครองที่ได้รับวัคซีนครบเท่านั้น แล้วก็ในกรณีที่ผู้ปกครองดันติดโควิด ตรวจแล้วเจอโควิด เด็กก็จะต้องไปกักตัวด้วยกัน 14 วัน แล้วก็รายชื่อที่บอกว่าประเทศเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางของกระทรวงสาธารณสุขนั้น รายชื่อจะออกมา available soon ยังไม่มีเลย <laughs> จะเปิดอยู่แล้ว ตกลงคนจะจองนี้ต้องลุ้นใช่ไหมประเทศตัวเองจะอยู่ในเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลาง จะเปิดอยู่แล้วยังไม่มีรายชื่อ แล้วก็ ก่อนเข้ามาก็คือเรื่องของวีซ่ากับ Certificate of Entry หรือ COE ก็คือขอ COE ก่อนเข้ามาที่เว็บไซต์นี้ ซึ่งมีคลิปอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็คือรีวิวแบบละเอียดวิธีขอ COE ใบอนุญาตเข้าไทยนะครับ เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ เขาบอกว่าสถานทูตจะใช้เวลาประมาณ 3 วันทำการในการออก COE ตรงนี้ แต่ความจริงแล้วควรจะขออย่างน้อยสัก 7 วันทำการ คือส่วนใหญ่เร็ว ส่วนใหญ่ออกให้เร็ว แต่ว่าบางที่ก็มีติดช้าบ้าง ฉะนั้นควรจะเว้นสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ประกันนะครับ วงเงินคุ้มครอง 100,000 US ดอลลาร์ที่คุ้มครองโควิดนะครับ ก็เว็บไซต์นี้ covid19.tgia.org เดี๋ยวลงลิงก์เอาไว้ ก็คือเนี่ย buy covid-19 insurance คลิกไปเลย แล้วก็เรื่องการฉีดวัคซีนเราพูดไปแล้ว ตั้งแต่ตอนขอ COE แล้วก็คือจะต้องส่งใบรับรองฉีดวัคซีนตอนที่ขอ COE ซึ่งจากที่ทำมาคือยังไม่ครบก็ได้นะตอนนั้น หมายถึงว่าฉีดไปเข็มเดียวแล้วก็ส่งเลยก็ได้ แล้วแต่ยังไม่ต้องครบก็ได้ แต่จะต้องไปครบเอา 14 วันล่วงหน้าก่อนเข้า อันนี้คือสำหรับคนที่ขอล่วงหน้านานมากอะไรเงี้ยนะ ใครจะเอาให้ชัวร์ก็คือฉีดครบแล้ว แล้วก็ค่อยขอก็ได้ ก็คือการส่งใบรับรองฉีดวัคซีนจะส่งตอน step แรกเลย COE จะมี2 step ก็ส่ง step แรก เป็นการกรอกข้อมูลส่วนตัว แล้วก็รูปพาสปอร์ต แล้วก็วีซ่า แล้วก็ประกัน แล้วก็พอผ่านแล้วก็คือ step ที่2ก็คือตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ใบจองที่พัก SHA Plus แล้วก็สายการบินที่จะบินเข้าภูเก็ตก็มี British Airways Cathay Pacific อันนี้อะไรเนี่ย Etihad Emirates Singapore Airlines การบินไทย Qatar Airways จริงๆแล้วเหมือนมีอย่างอื่นด้วยนะ ก็ลองดูในเว็บสายการบินอย่าง Lufthansa หรือ KLM หรืออื่นๆว่าต้นทางเป็นประเทศของเรา แล้วก็ปลายทางเป็นภูเก็ตว่ามันมีบินตรงเข้าไปไหม ก่อนที่จะเดินทางก็คือจะต้องตรวจโควิด 72 ชั่วโมงแบบ RT-PCR ก่อนเครื่องบินออกจากประเทศตัวเอง แล้วก็ที่สนามบินก็จะต้องคือจริงๆต้องทำก่อนมาอยู่แล้วก็คือติดตั้งแอปพลิเคชันติดตามตัว ส่วนของตม.ก็คือมีการกรอกตม.ขาเข้าใบตม. 6 แล้วก็โชว์ COE กับพาสปอร์ต แล้วก็ SHA Plus เนี่ย จริงๆการท่องเที่ยวเขามีเว็บไซต์ที่รวบรวมโรงแรม SHA Plus อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้บอกราคา ต้องกดเข้าไปแล้วก็คลิกเว็บไซต์โรงแรมแล้วก็ไปเช็คราคาเอาเอง ฉะนั้นก็เลยแนะนำเว็บจองไป อาจจะมาดูอ้างอิงจากในนี้ก็ได้ คือดูตรงเว็บจอง Booking ว่าชื่ออะไรที่โรงแรมที่เขาวงเล็บ SHA Plus เสร็จแล้วก็มาเช็คอีกทีจากตรงนี้ก็ได้ว่าได้จริงหรือเปล่า ตอนที่อยู่ในภูเก็ต คุณก็มีการตรวจโควิดอีก2รอบ ตรงนี้เป็นคำถามเผื่อใครมีคอนโดหรือมีบ้านที่ภูเก็ตจะอยู่ได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าเป็นเงื่อนไขของการควบคุมโควิด ท่านจะต้องอยู่ต่อเนื่อง 14 คืนในโรงแรมเดียวเลยหรือ คุณสามารถ move ได้ เปลี่ยนโรงแรมได้แต่ต้องเป็นโรงแรม SHA Plus เหมือนกันในระหว่างที่คุณอยู่ แสดงว่าจองหลายที่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องอยู่ที่เดียว แล้วจะต้องจ่ายก่อนใช่ไหม ต้องจ่ายก่อนไหม ก็ต้องจ่ายก่อน หมายถึงว่าจองแบบ Booking มันจะมีแบบที่ cancel ได้ฟรีหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนั้นไม่ได้ ต้องจ่ายแล้วเท่านั้น มันก็เป็นเหตุผลที่ว่าเราจะต้องไปขอ Hotel Confirmation ซึ่งจะเป็นกรณีที่จ่ายแล้ว เท่านั้นถึงโรงแรมถึงจะออก Hotel Confirmation ให้ เพื่อจะมาขอ COE อย่างนี้โรงแรมเขามีนโยบายการคืนเงินหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม หมายถึงว่าโรงแรม SHA Plus ที่ต้องจองเนี่ย เผื่อจองแล้วจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็มีสามารถคืนได้ตามเงื่อนไขของโรงแรม แล้วก็การตรวจโควิด โอ้ my god การตรวจโควิด ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 2,500 ถึง 4,000 บาท ต่อคน ตรวจกี่ครั้งครับ ลงสนามบิน1 ระหว่างอยู่ในภูเก็ตอีก2 โดนไปเลย3รอบ อันนี้เดาได้เลยตรวจที่โรงพยาบาลแน่ ทุกโรงพยาบาลในภูเก็ตสามารถตรวจโควิด RT-PCR test ได้ แสดงว่าไปตรวจที่โรงพยาบาล Rapid Test มีทำไม หมายถึงว่า Rapid Test ก็ได้งั้นหรือ ไม่น่าจะได้นะ คุณสามารถตรวจ Rapid Test จากโรงพยาบาลคลินิกหรือ แลบเอกชนที่ภูเก็ตได้ การตรวจก็คือค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 450 ถึง 1,000 บาท สงสัยต้องรอดูไอ้ที่มันชัวร์อีกทีหนึ่งว่าตกลงยังไง ตอนอยู่ภูเก็ตตรวจแค่ Rapid Test ได้ไหม ก็หวังว่าคงจะเคลียร์มากขึ้นสำหรับแนวทางตรงนี้นะครับ ก็มีบางอย่างที่เรายังสงสัยอยู่ ก็คงจะต้องรอดูกันต่อไปว่าข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้นจะยังไง ก็แนะนำว่าคนที่รอดูได้ก็รอสถานทูตที่ประเทศที่เราอยู่เนี่ยเขาประกาศก่อน อันนั้นจะชัวร์ที่สุด เพราะสถานทูตบางประเทศอาจจะยังบอกว่ายังไม่ได้รับเรื่องเลย ทางส่วนกลางยังไม่ได้ส่งมาเลย ฉะนั้นจอง SHA Plus ไปเขาก็ยังไม่รู้เรื่อง ขอ COE เขาก็อาจจะยังไม่ให้ หรือถ้าจะลองนะ แนะนำเลย ถามสถานทูตไปก่อน เนี่ยใบจองโรงแรม SHA Plus ที่จองจากไอ้ Booking Agoda เนี่ยใช้ได้ไหมตอนนี้ หรือสถานทูตยอมรับใบจองโรงแรม SHA Plus แล้วหรือยังในการขอ COE ถ้าเขาบอกว่าโอเค งั้นก็ทำเลยจัดการ ตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆที่ได้ลองจองโรงแรมที่จะเข้าภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์มาแล้วก็ยังไงก็ช่วยรายงานกันนะครับ ว่าสถานการณ์เป็นยังไงทำได้จริงหรือยังหรือยังไงนะครับ ครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ